ไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ด ไม่เด็ดนะต้นไม้ห้ามเด็ดโอเค เออไม่ใช่ของเล่น ไม่นั่งไม่นั่งงั้นด้วยนั่งลงมาลงมา ระเบียงตรงนี้ห้ามนั่งไว้วางของกินเท่านั้น นั่งนั่งดีๆขอนั่งกับพ่อเนี่ย <laughs> ไปไหน นี่ยืดดูนี่ดูอะไรนู่นนู่นนู่นพ่อให้ดูเลยนู่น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  จับไปดูสิ นี่หมู่บ้านปงเปียงอ่ะ